ถ้าที่ไทยมีขนมจีนซาวน้ำปลาร้าถ้างั้นเมนูบุ๋นหม่ำ nem ของเวียดนามคงเป็นพี่น้องกับขนมจีนซาวน้ำปลาร้าของบ้านเราเลยแหละเมนูนี้มี่ไปดูจากช่องของคุณซิ่วคนดีคนเดิมคุณซิ่วเนี่ยหาเมนูใหม่มาทำให้อยากกินตามเก่งมากตอนแรกเลยหลังจากปั่นสับปะรดย่างหมูสามชั้นเตรียมผักนายอ้อก็จะมาลวกเส้นบุกปกติเมนูนี้เท่าที่ไปดูมาเขาจะใช้เส้นขนมจีนแล้วก็เอามาตัดๆให้เป็นคำๆแต่ว่ามี่จะใช้เป็นเส้นบุกม้วนของโมคิไม่ต้องมาตัดพอดีคำพร้อมกินที่สำคัญคือช่วยคุมแคลอรี่ด้วยนะวิธีการทำก็ง่ายมากทุกคนแค่เอามาล้าง2-3น้ำจากนั้นก็นำน้องไปลวกราวๆ2นาทีที่ลวกเอมี่จะแอบใส่เกลือไปนิดนึงครบเวลา2นาทีก็ตักน้องมาพักไว้นั้นก็มาทำในส่วนของน้ำยากระทะจากนั้นใส่กระเทียมหัวหอมแดงสับแล้วก็พริกลงไปผัดให้หอมแล้วก็ความเก๋อยู่ตรงนี้ผัดแค่แป๊บเดียวนะจากนั้นก็ใส่สับปะรดที่เราปั่นไว้ลงไปด้วยน้ำปลาร้าผสมน้ำปรุงรสแค่อย่างเดียวเลยคือผงชูรสคนให้ทุกอย่างเข้ากันเท่านี้เลยเธอวิธีการกินคือง่ายมากใส่ผักลงไปแต่ผักที่จะขาดไม่ได้เลยคือผักแพรวด้วยหมูย่างหมูยอด้วยเส้นบุกแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าที่เราทำไว้ลงไปให้ทุกอย่างเข้ากันเนี่ยเธอคืออร่อยมากรสชาติ
ก็ เม ซึ่ง ขั้น คุณ ปก แต่ เพราะ แถม แล้ว จาก ตอน พอ จาก ตั้ง ตะไคร้ แล้ว ตาม เปล่า แล้ว ต่อ ตาม คลุกให้ คือ
feel แบบน้ำยาซาวน้ำปลาร้าเลย
แต่ความ
โคตรอร่อยเลยอ่ะ
ความแปลกคือจะมีความหอมหวานกลิ่นสับปะรดนิดแล้วยิ่งมากินกับบุกม้วนที่มี
นิด
texture กรุบๆเด้งสู้ฟัน
อร่อยมาก
แล้ว
ชีบุกม้วนคือชีซึมซับรสชาติน้ำยาไว้เต็มๆพูดคำนี้ซ้ำซากเลยแต่คือมันอร่อยจริงๆบอกไว้ตรงนี้เลยนะว่าทำอาหารตามคุณซิ่วไม่เคยผิดหวังไปลองหาทำกันพิกัดบุกม้วนเนี่ยมี่ซื้อจากเซเว่นอีเลฟเว่นโซนตู้แช่ผักนะ
ขอบ